สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง ข้อตกลงการค้าสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และแคนาดาค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความเป็นมาและความสำคัญกันเลยค่ะ เป็นข้อตกลงการค้าใหม่แทนที่ข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือ หรือนาฟตา ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปอเมริกา เป็นข้อตกลงของประเทศในทวีปอเมริกาเหนือ คือ สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกค่ะ โดยบรรลุเจรจาความตกลงกันเมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2561 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขจัดอุปสรรคทางการค้า ทั้งมาตรการทางภาษีและไม่ใช่ภาษี การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา การจัดตั้งกลไกยุติข้อพิพากษาทางการค้าที่เป็นธรรม การเสริมสร้างและการขยายศักยภาพการแข่งขันกับตลาดอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดกลุ่มประชาคมยุโรปและเอเชีย รวมทั้งการกระตุ้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และการจ้างงานภายใต้การประสานข้อได้เปรียบ ด้านเงินทุน แรงงาน และเทคโนโลยีของประเทศสมาชิกค่ะ
2. นโยบายทางเศรษฐกิจที่สำคัญ มีดังนี้ 1. ด้านการค้า มีการยกเลิกภาษีศุลกากรระหว่างกัน ทุกสินค้า ยกเว้นสินค้าเกษตร ลดอุปสรรคทางการค้าที่มิใช่ภาษี โดยให้มีการขยายโควตาส่งออกอย่างเป็นขั้นตอน และให้ยกเลิกในที่สุด ไม่ให้ใช้มาตรฐานความปลอดภัยของสินค้า มาเป็นข้ออ้างในการกีดกันทางการค้าเป็นต้น และใช้หลักการปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกชาติ 2. ด้านทรัพย์สินทางปัญญา ใช้มาตรการปกป้องลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร และเครื่องหมายการค้าอย่างพอเพียง เพื่อป้องกันการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา 3. ด้านการระงับข้อพิพาท มีการจัดตั้งคณะกรรมการไตรภาคี เพื่อทำหน้าที่เจรจา และระงับข้อพิพาทเกี่ยวกับมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม สุขภาพ และความปลอดภัย รวมทั้งให้แต่ละประเทศออกกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม โดยห้ามลดข้อลดหย่อน ด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อจูงใจการลงทุนจากต่างประเทศ 4. ด้านสินค้าเกษตร ถือว่าเป็นสินค้าที่มีความอ่อนไหว และมีความสำคัญ ดังนั้นจึงเป็นสินค้าด้านเดียวที่มีการคุ้มครองแก่ประเทศสมาชิกเป็นพิเศษ
กลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ความเป็นมาและความสำคัญ กลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก หรือกลุ่มเอเปก เป็นการรวมกลุ่มระหว่างภูมิภาคที่สำคัญ ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 โดยออสเตรเลียเป็นผู้ริเริ่ม จากเห็นว่าภูมิภาคนี้มีประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ และประเทศที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงสุดในโลก เป็นตลาดใหญ่และมีศักยภาพในการขยายการค้าและการลงทุนระหว่างกัน การเจรจาการค้าในระดับพหุภาคีที่ยืดเยื้อ ทำให้ประเทศมหาอำนาจโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียที่มีการพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศ ต้องใช้การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อให้การค้าโลกมีการเปิดเสรีมากขึ้น นอกจากนี้กลุ่มเอเปกยังต้องการถ่วงดุลอำนาจทางเศรษฐกิจของกลุ่มความร่วมมือโดยเฉพาะสหภาพยุโรป ซึ่งมีแนวโน้มเป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่ปิดกั้นการค้าภายนอก สมาชิกเริ่มแรกของเอเปกประกอบด้วย 12 เขตเศรษฐกิจ เมื่อเริ่มก่อตั้งเอเปกมีเป้าหมายในการส่งเสริมความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
นอกจากนี้ยังพัฒนาและส่งเสริมระบบการค้าหลายฝ่าย ขยายความร่วมมือในสาขาเศรษฐกิจที่สนใจร่วมกัน และลดอุปสรรคทางการค้าและการลงทุนระหว่างกัน โดยยึดหลักการของความร่วมมือที่เน้นการเป็นภูมิภาคแบบนิยมแบบเปิด และเป็นเวทีการปรึกษาหารือมากกว่าเวทีเจรจาการต่อรอง แต่จากแรงผลักดันทางการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างประเทศของประเทศพัฒนา ทำให้ในการประชุมผู้นำเอเปกครั้งที่สองที่เมืองโบกอร์ ประเทศอินโดนีเซีย ใน พ.ศ. 2537 มีการประกาศปริญญาโบกอร์ ให้เปิดเสรีด้านการค้าและการลงทุนภายใน พ.ศ. 2563 ทำให้เอเปกเปลี่ยนจากความร่วมมือมาเป็นการเปิดเสรี และจากการเป็นเวทีการปรึกษามาเป็นเวทีเจรจาการต่อรองในที่สุด
2. นโยบายทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ตามปฏิญญาโบกอร์ เอเปกกำหนดแนวทางความร่วมมือทางเศรษฐกิจไว้ 3 ด้าน คือ การเปิดเสรีทางการค้าและการลงทุน การอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุน และความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและวิชาการ มีวัตถุประสงค์ดังนี้
1. พัฒนาและส่งเสริมระบบการค้าพหุภาคี 2. สนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจของภูมิภาคโลก 3. ลดอุปสรรคและอำนวยความสะดวกด้านการค้า การบริการ การลงทุน ระหว่างประเทศสมาชิกการค้าของโลก 4. ส่งเสริมความร่วมมือทางด้านการเงินการคลังในการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจ
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศผู้ก่อตั้งเอเปก และเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดผู้นำในปี พ.ศ. 2546 ปัจจุบันเอเปกมีสมาชิกรวม 21 เขตเศรษฐกิจ ได้แก่ บรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย เวียดนาม ญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน ฮ่องกง ออสเตรเลีย สาธารณรัฐเกาหลี นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา แคนาดา เม็กซิโก ปาปัวนิวกินี รัสเซีย ชิลี และเปรู นับเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ที่รวมเอาประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ได้แก่ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน อาเซียน และออสเตรเลีย มาไว้ในกลุ่มเดียวกัน จึงเป็นกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่มีพลังและพลวัตของการเจริญเติบโตสูงสุดของโลก